รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
六六大顺，
ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นหมด
七星高照。
อธิบายยังไงปาฟังจิ้มเป๋า
โอ้โห โชคลาภเนี่ยไหลมาจากแปดทิศทางคือคนจีนเนี่ยชอบตัวเลขป่า
แปดทิศ ค่ะ
ปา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 
ค่ะ
นี่คือรายการจีนจำเป็น รายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นำศิริกุล รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจคนจีนมากขึ้น และคนจีนรู้จักเมืองไทยมากขึ้น ในมุมมองใหม่ๆที่กว้างขึ้น รับรองว่าสนุกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม และ พบกับการเรียนภาษารูปแบบใหม่ได้ใน จีนจำเป็น各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นนะครับ รายการสอนภาษาจีนที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้อยู่กับผม ครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นำศิริกุลและแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้นะครับ อาจารย์หลี่มิ่งขวัญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นพวกเราใส่ชุดกันมาเต็มยศแดงซะขนาดนี้นะฮะ คงไม่ต้องบอกนะครับว่านี่ไม่ใช่สงกรานต์แน่นอน และไม่ใช่คริสต์มาสด้วยนะครับ นี่คือเทศกาลอะไรครับอาจารย์หลีครับ
เทศกาลตรุษจีนชุนเจียค่ะ
ปีใหม่จีนนี่เองนะฮะ
ปีใหม่จีนค่ะ
ผมจะเริ่มสอนจากคำอะไรก่อนนะ เรามาดูตัวอักษรกันทีละตัวนะครับ
ค่ะ
พอผมหยิบตัวอักษรมงคลตัวแรกขึ้นมานะครับ คนที่เรียนภาษาจีนเนี่ยจะรู้ทันทีเลย เพราะว่าง่ายนะ เป็นตัวพื้นฐานเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านว่าอะไรครับอาจารย์ครับ
เหอ
เหอตัวนี้เนี่ย ถ้าเด็กๆที่เรียนภาษาไทยจะรู้ทันทีว่าแปลว่า และแปลว่าแอนแต่ความจริงแล้วมีความหมายลึกกว่านั้นไหม
ช่วงตรุษจีนเนี่ยพอเจอเหือตัวนี้นะคะมักจะนึกถึงคำว่าจ้าเหอว่านชื่อซิง
ครับ คำว่าเจียแปลว่า
ครอบครัว
แล้วเจียเขอล่ะ
ก็คือครอบครัวมีสันติสุขคนแบบอยู่ปรองดองกันอะไรเออเออ
สมัครสมานกลมเกลียวกัน
สา กลมเกลียวกัน
คนจีนแต้จิ๋วเราจะรู้จักกับคำว่า
สิ่งทุกอย่าง
บ่วงสื่ออยู่อีนะฮะบ่วงสื่อว่านชื่อคำว่าว่านตัวนี้แปลว่าหมื่นพอบอกว่าหมื่นเรื่องเนี่ยมันก็คือทุกอย่างนะ
อืม เป็นตัวแทนของทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วคำว่าซิงล่ะ
ชิงว่าง
อืม
เฮงเฮงเฮง
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
อืมอืม
คำว่าเฮงแปลว่าอะไรแหม
ไม่ต้องอธิบายด้วยภาษาไทยเลยทุกคนรู้หมด
ใช่ไหม เฮงของแต่ละคนเนี่ยความหมายไม่เหมือนกันแต่ความรู้สึกเดียวกันคืออะไรความรู้สึกในทางบวกความรู้สึกสมหวังความรู้สึกถึงโชคลาภก็คือเฮงเฮงนี่เอง
ร่ำรวยร่ำรวยอืม
นะฮะ ใช่เอาล่ะตัวอักษรตัวต่อไปนะครับอ่านว่าอะไรครับอาจารย์หลีครับ
如意
หรูแปลว่า
สมหวัง
เสมือน
เสมือนด่างเสมือน
อ่า ใช่เสมือนดั่ง
อืม
อี้ล่ะ
อี้คือความปรารถนา
ความปรารถนาความคิดเพราะนั้นหรูอี้ล่ะ
ความหวัง สมความปรารถนาค่ะอืม
ใช่ใช่พอเห็นตัวอักษรตัวนี้นะหรูอี้เนี่ยคนจีน
อืม อืม
คิดถึงอะไร
เคยดูหนังจีนไหมคะหนังสมัยโบราณ
อืม ผมรู้แต่ว่าผู้หญิงสวยๆนะชอบชื่อนี้
มี ชื่อหรูยี่
เออนางเอกนะชอบชื่อนี้
สมัยก่อนฮ่องเต้เนี่ยมอบสิ่งของที่มีค่าที่ให้กับสนมคนโปรดนะคะมีสิ่งของอันนึงเรียกหรูยี่
อืม เป็นของล้ำค่าที่มอบให้กับคนที่เรารักกันละกันทีนี้เนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนอยากรู้คืนสุดท้ายของปีเขาเรียกว่าเหนียนสั้นเฉอใช่ไหม
ใช่ ใช่ 年三十除夕
ฉู
อืม
ซีเย่อ่าคำนี้สำคัญนะครับฉูซีเย่คืออะไร
อืมอืมอื ม ค่ะ ชูก็คือขจัด
อืมอืม
ซีคือตามความเชื่อของคนจีนค่ะ
ครับ
หมายโบราณนะดึกดำบรรพ์นะมี
อืมอืมอืม
ตัวปีศาจปีศาจชื่อเหนียนหรือว่าชื่อซี
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าทุกคนกลัวเหนียนซันเฉอคือเหนียนซันเฉอเขาก็จะลงมาจากป่ามาจากเขาเนี่ยมากินคนกินเด็ก
ครับ อืม เลยต้องมาจุดประทัดไล่
มัน ใช่มันมันมันกลัวสีแดงมันกลัวเสียงดังค่ะ
ต้องใช้สีแดงไล่ เอ อ
ก็เลยเป็นประเพณีที่มาของเอเนี่ยที่จุดประทัดและก็
ครับครับ อา
ใส่เสื้อ่สีแดงค่ะ
ประทัดเนี่ยภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไร
เป้าจู
เต้าถู
或者是鞭炮
เปียนเผ่าอ่า
เออ
ฟังเปียนเผ่า
放鞭炮
เออช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจะต้องฟังเปียนเผ่าทำไม
อืม无锡
คืนนี้เนี่ยผมจะไม่เล่าถึงเรื่องของชุนหวันเลยก็ไม่ได้ นะ
อืม
ซึ่งคนไทยเราจะไม่ค่อยคุ้นเคยว่าชุนหวันคืออะไรเพราะว่าประเพณีนี้เนี่ยจะว่าใหม่ก็ได้นะเทียบกับพี่หลี่เนี่ยไม่ใหม่แต่ถ้าเทียบกับผมน่ะใหม่เพราะอะไรรู้ไหมคุณหวันเนี่ยรู้สึกว่าจะ
<laughs> เออ ใช่ใช่ ใช่
สามสี่สิบ ปีได้ไหม
สามสิบแปดปี
สามสิบแปด ปีที่มีชุนหวานเพราะนั้นเนี่ยนะฮะ คนไทยเราไม่รู้จักเพราะว่ารุ่นพ่อแม่ผมไม่รู้จักอากงอาม่าเราไม่รู้จักเริ่มครั้งแรกรู้สึกว่าจะปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม
แปดสิบสาม
ค่ะเป็นเป็นเป็นงานฉลองเทศกาลตรุษจีนที่
ครับ
ซี ซี ที วี คือสถานีโทรทัศน์
พูดง่ายๆนะฮะ
แห่งชาติจีนนะคะที่จัดขึ้น
งานถ่ายทอดสด ออกโทรทัศน์นี่เองคนจีนทุกบ้านช่องจะมานั่งรวมกัน
การที่ทั้งครอบครัวอยู่ด้วยกันมันมามากินข้าวด้วยกันแล้วก็
ครับ
ดูชนหวัน
อืม
ที่ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เหมือนกับคนจีนทุกครอบครัวเขาต้องทำในคืนส่งท้ายปีเก่าค่ะ
ครับ อืม อธิบายง่ายๆนะคำว่าชุนตัวนี้ก็คือชุนเจี๋ยคำว่าตรุษจีนเนี่ย ชุนคือฤดูใบไม้ผลิคำว่าเจี๋ยคือเทศกาลหรือว่า festival นะฮะชุนคือฤดูแรกของปีหลังจากที่ผ่านฤดูหนาวมาคนจีนก็จะรู้สึกถึงอ๋อนี่คือความหวังใหม่เป็นความรู้สึกว่าอ๋อตอนนี้ดอกไม้มันเริ่มผลิบาน
ใช่
อากาศก็เริ่มอบอุ่นมากยิ่งขึ้น
ใช่ อันนี้ก็คือความสำคัญของตรุษจีน เพราะว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้น
ครับ ครับ
ของเขาเรียกว่าวสันตฤดูเขาเรียก
คำว่าหวันแปลว่ากลางคืน
กลางคืน
นะเพราะนั้นชุนหวันจึงหมายถึงงานฤดูใบไม้ผลิ
อืม
ที่จัดขึ้นมาในตอนกลางคืนคืนก่อนหน้าที่จะเป็นเจิ้งเย่ชูอี
ใช่ค่ะ และก็ความสำคัญของชุนวันอีกอันหนึ่งก็คือได้รับการบันทึกเข้าใน
นะ
Guinness Book ว่าเป็น
ครับ
รายการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ที่มีเรตติ้งสูงสุดในทั่วโลกค่ะ
ปีที่แล้วเราก็มีโอกาสในการถ่ายทอดสด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นปีแรกนะครับสำหรับเมืองไทยนะฮะที่รับสัญญาณตรงจาก ซี ซี ที วี เลย ซึ่งตอนนี้เราเรียกว่าเป็น ซี เอ็ม จี แล้ว
ใช่ค่ะ China Media Group ค่ะ
ใช่ แต่สำหรับปีนี้เนี่ยนะฮะเราไม่รู้ว่ามีอะไรพิเศษบ้าง
โอ้ต้องพิเศษแน่ ๆ เลย เพราะว่าปีนี้คือชวนหวังครั้งแรกที่ถ่ายทอดสดออนไลน์ค่ะ
อืมเพราะว่าอะไร ครับ อืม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 
ไม่มีชูผู้ชมในสถานที่จริงค่ะเนื่องจากโควิด
ครับ อืม
สิบเก้า
อย่าลืมติดตามชมกันนะครับว่าชุนหวันปีนี้จะเป็นอย่างไรยิ่งใหญ่ขนาดไหน ตอนนี้เราไปดูกันต่อนะฮะ ข้างหลังของพวกเราเนี่ยยังมีข้อความมงคลอยู่อีก ซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานการณ์สำคัญสำคัญในปีนี้นะฮะอีใต้อีลู่ฝันจงไทยอีใต้อีลู่เนี่ยผมว่า
รู้หมดเลยค่ะใช่ไหมคะ
ไม่มีใครไม่รู้จักนะตอน นี้
Belt and Road
One Belt One Road นี่เองนะอืม
แปลตรงๆก็คือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางใช่ไหมคะ
ครับ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนี่ตรงตัวมากเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออใต้ก็คืออะไรที่มันเป็นแถบนะฮะเป็นเข็มขัดก็ได้นะฮะที่รัดรึงโลกของเราไว้ด้วยกันนะฮะลู่คือเส้นทางฝานหลงฟู่ซิง
繁荣昌盛
ฝานหลง昌盛
อืม
นะฮะฝานหลงนี่ก็คือ รุ่งเรืองจงก็คือจีนไทยก็คือไทยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางทำให้ความสัมพันธ์ไทยจีน
อืม เพราะว่าประเทศไทยอยู่เป็นประเทศปลายทางของอีไตอีลู่
ครับครับ อันนี้แหละครับ
万隆万兴秀五洲
อืม
อืม
ว่านหลงว่านชิงก็คือ
อืม
ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลหมื่นประการ
<laughs> โอ้โห
ใช่ไหม
เออใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือเรื่องดีๆอ่ะไม่รู้จะแปลยังไงอ่ะ
อืม 兴隆兴隆兴旺
เออ ชิงหลงชิงว่างก็เหมือนกันก็คือเรื่องเฮงๆทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะเป็นเป็นหมื่นเรื่องเลย
อืม เฮงเฮงค่ะ อืม หมื่นประการเลยค่ะเที่ยวอู่โจว
ซิวโรก็คือเชื่อมต่อ
เหมือนกับ เชื่อมต่อระหว่างห้าทวีปก็คือทั่วโลกเลยค่ะ
ทั้งห้าทวีป นะ ซ้ายขวาเสร็จปุ๊บนี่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 อาจารย์ลี
อืมโอ้เอาเอาตัวที่คิดว่าตัวเนี่ยครูป๊อปคงคงชอบที่สุดเลยค่ะใช่ไหมคะเจอบ่อยที่เมืองจีน
นี่อะไรนี่ ชอบมากเลย ไม่ใช่แค่เจอบ่อยนะเจอแล้วรวยเลยมันคือสี่อักษรผสานเป็นหนึ่งเดียวอ่านว่าอะไรครับอาจารย์ครับ
อืม 招财进宝财
นี่มีเจ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยเจ้า
อืม
นะตรงกลางเนี่ยฉายนะมองภาพรวมเนี่ยคือจิ้นตัวนี้คือเป่า
财จีน จริงๆคนจีนก็คือเอาเอาอันเนี้ยแทนแมวกวักกวักเงินกวักทองเข้ามา
ใช่ ครับครับ คำว่าฉายนี่ก็คือลาภ
อืม
นะฮะเจ้าคือเรียกเข้ามาจิ้นคือเข้า
อืม
เออเป่านี่ก็หมายถึงของมีค่า
ค่ะ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือของมีค่าอะไรก็ขอให้ไหลมาเทมาแล้วนอกจากจะมีคืนฉูชีเย่คืนชุนหวันแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกันอีกอาจารย์หลี
อืม และก็วันชูอีวันที่ไปเยี่ยมญาติ
ของคนไทยเราเรียกว่าวันเที่ยวของเราจะมีวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยววันจ่ายก็คือวันที่ไปซื้อของจ่ายตลาดเตรียมตัวเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นคือวันไหว้ฉูชีเย่วันนั้นน่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ วันไหว้
วันสุดท้ายของปีคือเหนียนซันเสอ
คนจีนเขาก็มีประเพณีไหว้ก็คือไปไหว้ที่วัดเขาจะไปประมูลธูปดอกแรกของปีใหม่ค่ะ
อืม อืม ครับ อันนี้น่าสนใจโอ้น่าสนใจมากเลยคนไทยเรานะเขาจะเริ่มตะเวนไหว้กันตั้งแต่ก่อนตรุษจีนแล้วเพราะว่าที่เมืองไทยเราเนี่ยจะมีเรื่องของการ
อืมอืม
ว่าไท่ซุย
อืมเหมือนกันแหละจริงๆก็คือ
นะ ไปไหว้ไท่สวยเอี้ยนะ
จริงๆสรุปแล้วทั้งสองฝั่งเนี่ยถึงไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดปลีกย่อยนะคะแต่ว่าประเพณีกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยจริงๆเหมือนกัน
เออ ครับ อืม ครับ เริ่มจากเนี่ย ทั้งบ้านเนี่ยนะจะต้องมาอยู่รวมกันก่อนเขาเรียกว่า
ใช่
เหอจาถวนเหวียน
ประเพณีฉลองตรุษจีนของคนจีนที่เป็นสัญลักษณ์ก็คือกินเกี๊ยว
อ๋อเปาเจียวเตอ
นะคะ 包饺子ห่อเกี๊ยวแล้วก็กินเกี๊ยวด้วยกันทั้งครอบครัว
อืม 吃团圆饭กินข้าวร่วมโต๊ะกัน
年糕
ใช่ใช่
ปั้นข้าวเหนียว
อ่าคนไทยเราเรียกว่าขนมเข่ง
อืม
ไปเฉินไหว้เจ้า
拜佛
เอาไหว้พระส่งจี子
อืม
ให้ส้มเออ
อืม 化太岁
ไหว้ไทสวยเอีย
อืมแก้ชง
ส่งหงเปา ให้อ่างเปา
收红包 <laughs> รับอั่งเปา
เอ อนี่ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
<laughs> 拜年
ไป หาเพื่อนหรือว่าไปหาญาติแล้วก็ไปเกตาจะไปเหนียนนะฮะฉายทุง
คืออะไร
ทำความสะอาดบ้าน
อ๋อ
เออ
大扫除放炮仗ประทัด
จุดประทัด
อืม贴对联儿
ติดไอ้ตุ้ยเหรียญอันใหม่หนึ่งคู่
拜财神爷
ไหว้ไฉเสงเอี้ยเออเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทียฝูเจ้นะก็คือ
อืม อืม
แปะตัวอักษรมงคลคือตัวที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะฮะก็คือตัวฝูแปลจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ
福
ทุกสิ่งเออ
โชคลาภแหละค่ะถ้าโชคดีอะไรก็มาหมดใช่ไหมคะ
ลาภเนี่ยคือ
ดี
ลาภที่ท่านหวังไว้ขอให้ได้ดังปรารถนา
ๆอืม ใช่
เวลาติดเนี่ยนะเห็นบอกว่านิยมจะติดแบบนี้กันด้วยป่ะ
อันนี้แล้วแต่ความเชื่อ
แล้วแต่ความเชื่อใช่ไหม
ค่ะค่ะ
จะคว่ำก็ได้จะตั้งก็ดีภาษาจีนเนี่ยคำว่ากลับหัวกลับหางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
福到了
ฝูเต้าเหรอถ้าติดอย่างนี้เนี่ย
<laughs>
เฮ้ย นี่จะฝูเต้าล่ะคืออะไรเฮ้ยฝูลื้อมาถึงแล้วว่ะคำว่าเต้าเนี่ย มันเป็นคำพ้องเสียงเต้าตัวหนึ่งแปลว่า ถึงแล้ว
อืม
ส่วนเต้าอีกตัวหนึ่งเนี่ยแปลว่ากลับหัวกลับหาง
กลับหัว อืมแล้วค่ะ
และวันนี้นะครับผมกับอาจารย์ลีนะฮะก็จะมอบอั่งเปาให้กันและกันนะฮะนี่
อืม อืม
อาจารย์ลี
อืมใส่มาเท่าไหร่คะ
อาจารย์ลีให้ผมสามซองผมให้อาจารย์ลี หนึ่งซอง
<laughs> แต่จริงๆแล้ว
แลกกัน
คือประเพณีของจีนก็คือต้องมอบให้กับผู้ใหญ่ต้องมอบให้กับผู้น้อยโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน
ครับ อืมครับผม งั้น
ยังเป็นโสดอยู่ค่ะ
ผมเนี่ยนะฮะนอกจากจะอายุน้อยแล้วเนี่ย
อืม
ยังโสดอีกด้วย
อืม
เวลาเราดูแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าไอ้ตัวนี้อ่านว่าอะไรอ๋อตัวนี้คือตัวฮกตัวนี้คือตัวฝู
อืม
นะตัวอักษรมงคลก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับส่วนของอาจารย์หลีที่ถืออยู่เนี่ยนะครับคือว่านชื่อหรูอี้บวงซือยูอีก็คือเรื่องทุกเรื่องที่คิดไว้เนี่ยให้
อืมค่ะ
สมหวัง ปรารถนานะครับเพราะนั้นเนี่ยนะฮะขอให้อาจารย์หลีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสมปรารถนาทุกประการนะครับผม
ค่ะ เช่นกันค่ะขอให้ครูป๊อปมีความสุขนะคะและก็นี่ว่านชื่อมีสามหมื่นค่ะเอามอบให้กับสามหมื่น
เช่นกันเช่นกัน ครับผม โอ้ นะซาบวกซาบวกนะครับอันนี้นะฮะขอบคุณมากเลยนะฮะตอนนี้เราสองคนนะครับก็จะต้อง เกตาจา ไปเนี่ยแล้วนะฮะผมขอให้ทุกท่านนะครับ 万事如意
恭喜发财
เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ一帆风顺
ขอให้ทุกอย่างราบรื่น ใครพูด
该你说中文了一帆风顺
ขอให้ทุกอย่างราบรื่น二龙腾飞
มังกรสองตัวโบยบินขึ้นฟ้าสั้นหยางไคไทฤดูหนาวหมดแล้วฤดูใบไม้ผลิกำลังมา
<laughs> 四季平安
สี่ฤดูปลอดภัยอูฝูหลินเหมิน
ความโชโชคลาภเข้าบ้าน
โชคลาภทั้ง
ห้า
ห้าประการเข้าบ้านเลี้ยวเลี้ยวต้าชุน
ห้าประการ ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นหมด
ชีซิงเกาเจ้า
อธิบายยังไง
ดวงดาวทั้งเจ็ด
ดวงดาวแห่งความอะไรมงคลใช่ไหมคะโชคลาภสาส่องเข้ามาเออ
สาดส่องเข้ามา ที่ตัวท่าน
ค่ะปาฟังจิ้มเป๋า
โอ้โหโชคลาภเนี่ยไหลมาจากแปดทิศทางคือคนจีนเนี่ยชอบตัวเลขป่า
แปดทิศ ค่ะ
ปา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 
ค่ะ
จิ๋วจิ๋วถงชิน
อธิบายไม่ถูกอีกอ่ะ
น้ำหนึ่งใจเดียวกันถงซินเสียลี่ 事事顺利
九九同心十全十美
มีสิบเรื่องเนี่ยมันก็จะงดงามทั้งสิบเรื่องคือสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเชียนชื่อจีเสียง
โอ้เป็นมงคลพันเรื่องหนึ่งพันเรื่องอืม
หนึ่งพันเรื่อง 万事如意
โอ้สมความปรารถนา
ทุกประการ
ทุกประการ
给大家
ไปเนี้ยล่ะ
拜年啦สวัสดีวันตรุษจีนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับสิ่งที่เกียงข้างบ่วงสื่ออยู่อีบ่วงสื่อหะเสียมีความสุขมากๆครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ过年好。
บ